พี่ฟ้า พี่ฟ้าชอบแบบไหน ชอบแบบแอบแซบหรือว่าแซบตะโกน
เออแบบไหนก็เลือกไปเถอะเร็วๆหน่อยอีดิม
เอ้า เราจะรู้ได้ยังไงว่าพี่อยากให้ใส่แบบไหนอะนี่เขามาเลือกเร็ว
ให้เข้าไปในร้านจริงๆแล้ว
ใส่สวยอีกเนี่ยไม่ชัวร์
มันแย่มันเขินจะแย่ดูกางเกงในเต็มไปหมดเลยโอ้ยมันน่าเกลียดเดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่า
เวอร์นี่ ทำเป็น
นี่
พี่ชา
ฉันเป็นลูกคนเดียวไม่เคยมีพี่มีน้อง
ชาใจเย็นก่อนมันไม่ใช่อย่างที่ชาคิดนะ
จะให้เย็นอะไรล่ะฟ้าไหนฟ้าบอกอยู่สอนอแต่มันเลือกชุดชั้นในกับแม่นี่เนี่ยนะ
คือ บอกแล้วว่าอย่าโกหกเขาอะ คืองี้พี่ชา พี่ฟ้าเขาเห็นว่าช่วงนี้พี่ชาเครียดๆก็เลยชวนดีมาเลือกซื้อของให้
ชื่อก็ควายแล้วล่ะ
เอ้ย ชาเห็นไหมพูดความจริงไปก็ไม่เคยเชื่อเลยนี่ผมอยากจะซื้อชุดนอนโป๊ะๆมาแทนตัวที่โดนไฟไหม้อะแล้วก็ให้ดีมาช่วยเลือกแค่นั้นเองใช่ผมมาเลือกของนี้เองผมไม่เขินจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
กลายเป็นชาผิดเหรอทั้งที่ฟ้าเป็นคนโกหกนะ ชาชักไม่แน่ใจแล้วที่ฟ้าบอกว่าไม่ว่างไม่ว่างทำงานเนี่ยทำงานหรือทำอะไรกับไอ้นี่อยู่
พี่ชาใจเย็น
ใจเย็นไม่ไหวแล้ว
ชาหยุดใจเย็นหยุดจะบ้าเหรอดีมกลับไปก่อนคุยไม่รู้เรื่องแล้วกลับไปเลย